สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าจะ ดองกะลิงปิงนะคะกะลิงปิงที่ต้นค่ะ นะคะ ตะลิงปิงนี่ ดกมากเลยค่ะวันนี้ก็ เก็บลงมาตัดกิ่งด้วยนะคะ คุณป้าก็ ตัด เก็บมาล้างน้ำตัดขั้วหัวท้ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำน้ำเกลือแล้วค่ะ น้ำเกลือนี้ก็ บางคนเขาก็ไม่ต้องต้มน้ำเกลือนะคะใช้น้ำกรองแล้วก็ละลายน้ำเกลือ แล้วปล่อยให้เย็นค่ะ แต่อันนี้ต้มน้ำเกลือนะคะ ต้มน้ำเกลือ เย็นแล้วนะคะแล้วตะลิงปิงนี่นะคะ ก็ หั่นหัวท้ายค่ะล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วน้ำเกลือเย็นแล้วนะคะ น้ำเกลือเย็นแล้วนะคะคุณป้าก็จะเทใส่ค่ะ เทใส่น้ำเกลือค่ะ ดองไว้ค่ะ ดองไว้คืนหนึ่งนะคะ นะคะดองไว้คืนหนึ่งนะคะ ดองหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็มาต้มน้ำเชื่อมให้เย็นค่ะ แล้วก็ใส่นะคะ เดี๋ยวดองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเดี๋ยวคุณป้าต้มน้ำเชื่อมเย็น มาดูกันนะคะ ดองไว้คืนหนึ่งก่อนนะคะแล้วมาดูกัน ขอตัดตอนไปก่อนนะคะ อันนี้น้ำเชื่อมคุณป้านี่ค่ะต้มไปแล้วก็เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วนะคะ แล้วคุณป้าก็จะไปใส่ในกลิงปิงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เย็นนะคะพอพอเย็นนี่ก็เอาน้ำเชื่อมใส่ลงไปในกะลิงปิงที่ดองไว้นะคะอันนี้อันนี้คุณป้า ดองไว้ในตู้เย็นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณป้ารวดรัดตัดไปเลยนะคะอันนั้นก็ต้องดองไว้คืนหนึ่งน้ำเชื่อมป้าก็เตรียมไว้แล้วนี่นะคะแล้วอันนี้นี่คุณป้า ใส่โหล ดองไว้ให้ดูนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพอนั้นได้คืนหนึ่งแล้วก็ เอากระลิงปิงใส่ขวดน้ำเชื่อมเทใส่เลยค่ะ นี่คุณป้าเขาตัดตอนมานะคะ นั้นดองได้คืนหนึ่ง ไม่ต้องแช่น้ำปูนนะคะ อันนี้น้ำเชื่อมนี่เชื่อมไว้แล้วนะคะ รอให้ เย็นดีพออันโน้นได้นะคะก็เอามา ล้างล้างน้ำเกลือออกใส่ขวดแล้วก็เอาน้ำเชื่อมเนี่ยเทใส่นี่ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ของคุณป้าค่ะ ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ใส่หน้ากากกันทุกคนปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ